จ้ามื้อนี้ก็สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิมายำลูกชิ้นจ้าใส่ ปลาหมึกใส่นิ้วนางไก่จ้าสินำเอาไปลวกก่อนจ้านี่ ลวกพอแต่ร้อน เราก็สิเอาไว้มันเย็นก่อนจ้า นี่กับปลาหมึกจ้ะ ปลาหมึกก็ลวกบ่โดนดอกจ้ะ ก็ลวกปลาหมึก แล้วจ้ะ จ้ะนี่ก็นิ้วนางไก่จ้ะ ก็นำมาลวกคือกัน เอาก็ลวกมาแล้วนี่ก็ เอามาลวกอีกจ้ะนี่ มันร้อนจ้ะ นิ้วนางไก่จ้ะ ใส่หมูสับจ้ะหมูสับก็ลวนไว้แล้วจ้ะ นี่เราก็สิมาเตรียมปั่นน้ำจ้ะนี่ก็พริกกับมะเขือเทศจ้ะ เทียม จ้ะนี่ก็กระเทียมดองด้วยจ้ะเทียมดองด้วยจ้ะนี่ ใส่ปั่นกับบักพริกนี่ล่ะจ้ะ จ้ะนี่ก็น้ำตาลด้วยจ้ะนี่ตาล2 ช้อนจ้ะ จ้ะนี่ก็ปั่นพริกเรียบร้อยจ้ะ กับหมูสับจ้ะนี่2 ขีดจ้ะ จ้ะนี่เราก็สิส่งเข้ากันก่อนจ้ะ ตรงนี้เราก็ต้องเฮ็ดให้มันเข้มข้นจ้ะจั่งสิแซ่บจ้ะ ก็สิเทใส่ก่อนจ้ะ ใส่บักนาวก่อนจ้ะ บักนาว 4-5 หน่วยพุ่นล่ะจ้ะจั่งสิสม ว่าลูกชิ้นเนื้อหลายจ้ะ จ้านี่หอมแขกหั่นจ้านี่ เป็นหอมหัวใหญ่จ้ะ มะเขือเทศ ขึ้นฉ่ายจ้ะนี่ ใส่ผงนัวก่อนจ้ะ ช้อนพุ้นละ เพราะว่าชิ้นมันหลาย ใส่น้ำปลา ก็ให้เบิ่งแค่ส่ำนี้ล่ะจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ครัวบ้านโนนได้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ